จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมครับสำหรับพิธีมงคลสมรสของซุปตานะครับพระเอกแนวหน้าของเมืองไทยอย่างพี่เวียร์ ศุกลวัฒน์ ที่ตัดสินใจเข้าพิธีแต่งงานกับพี่วิกกี้แฟนสาวนอกวงการนะครับทีนี้ครับคุณผู้ชมครับบรรยากาศงานเมื่อวานเนี่ยก็อบอุ่นมากนะครับตั้งแต่ช่วงเช้ามีพิธีสงฆ์พิธีตามประเพณีจนกระทั่งตอนเย็นเนี่ยค่ำๆเนี่ยก็มี after party นะครับ ขณะที่งานเมื่อวานนี้ในบางช่วงครับคุณผู้ชมมีการเปิดคลิป Presentation ให้แขกผู้มี แขกผู้มีเกียรติเนี่ยได้ชมกันนะครับมีการเปิดเผยถึงเส้นทางรักของทั้งพี่เวียร์แล้วก็พี่วิกกี้ วันนี้ ทำไมถึงตัดสินใจมาคบหากัน แต่งงานกัน มีความเป็นมา พี่เวียร์ยอมรับครับว่ารู้จักกับวิกกี้มา สี่ถึงห้า ปีแล้วแหละ เจอกันใต้น้ำ นะครับแล้ววิกกี้เนี่ยบอกเลยครับว่าไม่รู้ด้วยซ้ำนะว่าพี่เวียร์เนี่ยเป็นพระเอก เพราะว่าไม่ค่อยได้ดูโทรทัศน์ ส่วนมีการเปิดเผยสาเหตุด้วยนะครับที่ตัดสินใจคบหาดูใจเป็นแฟนกับพี่เวียร์และวันนี้ตัดสินใจเป็นภรรยานะครับเนี่ยครับคุณผู้ชมครับเรียกว่าเป็นกลิ่นความรักที่ อบอวลคละคลุ้งนะครับเมื่อวานนี้ที่ผ่านมาเนี่ยพระเอกหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ควงแฟนสาววิกกี้พิมลยาเข้าประตูวิวาห์โดยตุ๊กตากันตนาผู้จัดละครชื่อดังเนี่ยนะครับมีการโพสต์คลิป Presentation ในงานแต่งงานของทั้งเวียร์และก็วิกกี้ เปิดเผยเส้นทางแห่งรักนะครับคุณผู้ชมครับ วิกกี้เนี่ยฝั่งวิกกี้เนี่ยมีการบอกนะครับว่ารู้จักกันใต้น้ำ สี่ถึงห้า ปีที่แล้วนี่นะครับเวียก็บอกว่าวิกกี้เนี่ยเข้ามาช่วยเป็น stunt เพราะเขาเนี่ยเป็นนักดำน้ำตอนนั้นเนี่ยผมยังไม่อินเรื่องดำน้ำแค่ไปขี่มอไซค์ออกทริป ละครไม่ต้องถ่ายแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็แยกย้ายแทบไม่ได้เจอกันเลย ย้อนกลับไปจนวันที่ได้มาเจอกันอีก ผมกลับมาจากถ่ายหนังที่ต่างประเทศนึกถึงเขาเพราะถ่ายดำน้ำมาก็ชวนเพื่อนๆที่เรียนดำน้ำด้วยกันก็เลยโทรหาเผื่อเขาจะพาเราดำน้ำได้ก็เลยได้ติดต่อเขาอีกครั้งหนึ่ง ถามว่าเป็นเชิงจีบไหมคือณตอนนั้นโสดแล้วไงนี่พี่เวียบอกแต่ตอนนั้นเนี่ยก็ไม่ได้มีเป้าหมายอะไรมันเริ่มต้นจากอายุเราเนี่ยใกล้เคียงกันเป็นเพื่อนกันมาและเราก็ผ่านอะไรมาเยอะอายุก็ไม่ห่างกันเวลาพูดคุยกันมันก็พูดกันตรงๆ เราห่างจากการจีบผู้หญิงมานานบางทีก็ไม่รู้ แล้วอายุขนาดนี้แล้วก็ไม่รู้จะเริ่มยังไงคุยเรื่องอะไรที่เราชอบเหมือนกัน ก็เลยคุยเรื่องที่ชอบกันไปนะครับส่วนพี่วิกกี้บอกว่าถามว่าเริ่มจีบยังไงเนี่ยพี่วิกกี้บอกว่าเขาชวนไปไหนมาไหนบ่อยมาก นางจะมีกิจกรรมตลอดชวนไปเดินป่าไหมชวนชวนชวนตลอดแต่วิกกี้เนี่ยก็ไม่ได้ไปนะเพราะไม่ว่างมีทั้งไม่ว่างจริงๆแล้วก็ไม่ว่างทิป ทั้งสองอย่าง พี่เวียก็บอกว่าตอนแรกเนี่ยเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราเป็นใคร วิกกี้ก็บอกไม่รู้จริงๆไม่รู้ว่าเขาคือใครเพราะไม่ได้ดูโทรทัศน์ครั้งแรกที่เห็นก็แบบเขาดูสูงๆพี่เวียก็บอกว่าตอนนั้นเนี่ยระหว่างกลับมาเนี่ยเราก็ชี้ให้เขาดูวิกกี้เห็นป้ายโฆษณานั้นไหมนั่นแหละเราเองแล้วเขาก็หัวเราะ อยากอวดเฉยๆวิกกี้ก็บอกว่าครั้งแรกที่พ่อแม่เจอพี่เวียเนี่ยคุณแม่ก็มาสะกิดแล้วถามว่า นี่ใช่พี่เคอรี่หรือเปล่า ตอนหลังพอเรารู้แล้วว่าเขาเป็นใครเนี่ยก็รู้เลยรู้สึกว่าไม่ดีกว่าอาจจะต่างคนต่างอาชีพเขาเป็นนักแสดงเราเป็นนักธุรกิจทำให้เราเนี่ยมีกำแพงขึ้นมาก่อน พี่เวียก็บอกครับว่าสิ่งที่เราทำได้คือต้องทำให้เขาไว้ใจว่าเราเนี่ยอยากคุยด้วยจริงๆอยากรู้จัก วิกกี้ก็เลยบอกว่าเขาก็ชวนเราหลายรอบมากเขาไม่ละความพยายามก็เลยยอมไปก็ได้ไปเพราะอยากรู้จักเขามากขึ้นเพราะเขาชวนไปในที่ที่เราอยากไป จนกระทั่งเขา เอาดำน้ำเนี่ยมาล่อนี่เขาบอกพี่เวียเอาดำน้ำมาล่อนะครับการดำน้ำคือสิ่งที่เราสนใจก็ไป พอเป็นเพื่อนกันมาเรื่อยๆไปไหนมาไหนก็ไปด้วยกันตลอดก็เลยสนิทกันขึ้นเราก็คิดอะไรเหมือนกันหลายๆอย่างเราก็มารู้ตัวว่าข้างในเราชอบอะไรแบบนี้เช่นถนนหลักมีเขาไม่ไปเขาจะพาเราเข้าป่าพอไปเขาก็รู้สึกปลอดภัยเขาเก่ง เรารู้สึกว่าเราสามารถจะพึ่งพาเขาได้และเราก็อยู่ง่ายกินง่ายเหมือนกันไปไหนง่ายๆมันก็เลยไม่มีปัญหาอะไรในเรื่องนี้ นี่นะครับคุณผู้ชมพี่เวียก็บอกมันก็ค่อยๆซึมซับเราก็ชอบเหมือนกันไม่ได้ชอบเหมือนกันทุกอย่างแต่พอเจอในสิ่งที่เราชอบเหมือนกันเนี่ยก็ปรับกันไปปรับกันมานี่นะครับก็มีการเปิดเผยออกมานี่นะครับ ในบางโมเมนต์ในงานแต่งนะครับคุณผู้ชมครับนี่เขาบอกว่าวันขอแต่งงานเนี่ย ก็อยากจัดปาร์ตี้ขึ้นมาก็อาสาช่วยครับพี่วิกกี้บอกเขาบอกว่าไม่ต้อง พี่วิกกี้บอกว่ารู้แล้วแหละว่าจะถูกขอแต่งงานจะถูกสะใภ้ขอแต่งงานเพราะว่าพี่เวียเนี่ยเก็บความลับไม่ค่อยเก่งครับนี่นะครับ ก็ เขาก็บอกว่านะครับแม้ว่าจะรู้จักไม่กี่ปีนะครับพี่เวียบอกว่าไม่รู้จักพี่วิกกี้ไม่กี่ปีแต่ก็มั่นแต่ก็ไม่กี่ปีแต่ก็มั่นใจว่าน่าจะเป็นคนที่รักแล้วก็อยู่ด้วยกันได้อย่างมีความสุขนะครับนี่ก็ขอแสดงความยินดีอีกครั้งนะครับเป็นการเปิดใจของคู่บ่าวสาวถึงเส้นทางรักข่าวไวไทยนิวส์ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ